นายฉัตรชัยศิริไลกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.เปิดเผยว่าสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.มีการประกาศผลประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผลปรากฏว่าธอส.ได้ผลประเมินที่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าสอง คะแนนอยู่ในระดับ ดับเบิล เอ ซึ่งถือเป็นหน่วยงานที่ได้รับคะแนนประเมินสูงสุดอันดับหนึ่งในกลุ่มรัฐวิสาหกิจต่อเนื่องเป็นปีที่ หก จากหน่วยงานภาครัฐทั่วประเทศที่เข้ารับการประเมิน แปดพันสามร้อยสาม หน่วยงาน และถือเป็นคะแนนสูงที่สุดที่ธนาคารได้รับนับตั้งแต่เข้าร่วมการประเมิน ไอ ที เอ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นับเป็นเกียรติและความภาคภูมิใจของธนาคารในฐานะสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐที่มีพันธกิจทำให้คนไทยมีบ้าน สะท้อนการเป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจและสถาบันการเงินชั้นนำของประเทศไทยที่มีมาตรฐานการบริหารจัดการและการดำเนินงานในทุกมิติได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีประสิทธิผล มีความโปร่งใสและเป็นธรรม พัฒนาองค์กรให้มีความเข้มแข็งและสามารถปรับตัวได้อย่างรวดเร็วเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้าประชาชนรวมถึงบุคลากรภายในองค์กรได้เป็นอย่างดีอย่างต่อเนื่อง
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในวันจันทร์หน้า สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีที่นี่ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก สวัสดีค่ะ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ